เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ ได้หมด เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ เจ็บมาครับวันนี้ผมจะเล่น ROV ครับ ผมได้ VO มานะครับ เดินตามเลนก่อน เราเล่นแครี่ไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆเคลียร์คลิปไป เจอกับเทวนะ หมุน ยิง เอาเลือดก่อน มันจะใช้แล้ว มันจะใช้แล้ว ยิง ถอย ยิง damage เราไม่ค่อยมี ต้นเกม อย่าเพิ่งบวกครับ มันเอานกน้อย ยิง ช่วยเพื่อน ออกคลิป เรายิงหลังป้อมนะ เพราะเลือดเราน้อยอยู่ เอา ยิงระเบิดไป เพื่อนมาแล้ว ระเบิดไป โอ้ปลาหมึกตายไงเนี่ย ยิงไป เอานก ได้รองเท้ามาแล้ว มานกทางนี้ มองไม่เห็นเทลเลย เทลไปไหนแล้ว กลับบ้านนะ มาแล้ว ช่วยเพื่อน ยิง ได้ สวย เอาคลิป สวย ต่อทะละ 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 กันในเพื่อน รอฮิว ได้ฮิวละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวย อลิเตอร์มาช่วยเราให้ กันเพื่อน
ไหนมาลองเป็นเป้าฉันสิ
ต่อไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวย มานาเราไม่มี นี่ไม่อยากกลับบ้านอะไร เอาป้อมเอาป้อมเอาป้อมได้ป้อมนะ มีนามาแล้ว เล่นคิรี่เราไม่ต้องไปรีบนะครับ ไม่ต้องไปรีบบวกเพราะเราเป็นเลดเกมอยู่แล้ว ตีได้ก็ตีตีไม่ได้เราก็ถอย มาแล้ว เกือบโดนเรา ถอย เพื่อนมาเพื่อนมาแล้วเพื่อนจับได้สักตัวหน่อย มันจะจับเรา แปลงหลังเลยเพื่อน แปลงเลยสวย สวย เอาเทวเทวเทวเพื่อน สวย ได้ป้อมหนึ่ง ได้ไหมมาแล้วเม็ดเม็ดร้อย มันจะลอยเราอ่ะ มาทางนี้เอาบัฟฟ้ามัน ถอย เอามังกรไหมเพื่อน ได้ไหม ได้ โอ้ ตามเหมือนแมวด้วยแล้วก็ถอย มันจะจับเรา สวย ได้สวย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  มาแล้วมาด้านหลังแล้วหมี ได้ไหม สวย กันเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อน ไม่ไหว มานาก็มีเลือดก็ไม่มีผมจะออกดาบชีกันนะครับ
มีปืนแต่ไม่มีความกล้ามันก็เท่านั้น
กลางมีปัญหาเราเคลียร์ล่าง ดันเลนไป
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
เอาคลิป โอ้หมูทัดเราเสร็จเลยเนี่ย
ของเราถูกโจมตี
เอาคลิป เคลียร์กลาง สวยเพื่อน คลิป ป่าเขาอยู่ล่างนะ ได้กลาง เคลลี่มีหน้าที่ยิงป้อมอย่างเดียวนะครับดันอย่างเดียว ไม่ต้องไปบอก มาละ ได้สวย โอ้ มาจับสวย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  สวย ได้อีกตัวได้อีกตัว สวย triple kill 3 kill ค่อยตอดไปครับเคลลี่ไม่ต้องรีบ มังกรเพื่อน กันบนครับ ดันบน เพื่อนเขาดันข้างแล้ว ดันล่าง โอ้ยเนาะ <laughs> เจ็บอยู่นะ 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 ได้ป้อมบน โอ้เมียดเขามาช่วยแล้วนะ ป้อมบนแตกแล้วนี่หว่า ค่อยตอด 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 ค่อยเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ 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 ได้หมด เจ็บอยู่นะ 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 บัฟ หน้าที่ของแครี่คือดันป้อมอย่างเดียวครับ จบเกมได้ สวย เจ็บ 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 ไม่ต้องรีบ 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 <laughs> ป่าเหรอ ป่าเขาไม่เป็นเนี่ย <laughs> จบไปอีกเกมหนึ่งแล้วนะครับ